เฮาศรัทธาเพราะพอใจ พอเฮาพอใจกับสิ่งใด ก็สิศรัทธา โดยบ่ได้มองว่าดี บ่ดี ศรัทธาเพราะพอใจ ในตา หู กาย สัมผัส ตาพึงพอใจ เห็นสิ่งถูกใจ หูพึงพอใจ ได้ยินสิ่งถูกใจ กายพึงพอใจ ลูบสิ่งถูกใจ สัมผัส พึงพอใจ สิ่งถูกใจ แค่นี้ก็เฮ็ดให้ศรัทธา ทุ่มเทกายใจ เงินทอง เหรียญมีสองด้าน พุทธเจ้าสอนให้วิตึกไตร่ตรอง สติมากพอ ก็สิเฮ็ดให้ปัญญาเกิด ความยั้งคิด ก็สิตามมา ธัมม์คําสอนพระญาคูวัตรป่า สาธุ สาธุ สาธุ